สวัสดีปีใหม่ครับ FC แล้วก็ผู้ สนใจสู่คู่สู่คนครับ ผู้รับชมนั่นแหละครับนะ มาตัดฟืนครับ มาตัดฟืนเผาถ่านนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปนำ <laughs> หาเวลาว่างนะครับนะบ่ซั่นก็บ่มี เอา คลิปนี้ผมสิมาเว้าเรื่องคนสิจนครับนะคนสิทุกข์ก็ละ คนสิจนนี่มีลักษณะจังใดผมสิมาบอกให้ฟังเด้อครับ พี่น้องนะ อาจสิเอาประสบการณ์เจ้าของนี่ล่ะ <laughs> บ่ยกตัวอย่างผู้อื่นดอกนะครับ คนสิจนนี่อันดับแรกครับ บ่เคยโทษเจ้าของ <laughs> พี่น้อง บ่โทษเจ้าของจักเที่ย คนสิจนนะครับ โทษตั้งแต่อัน ผู้อื่น โทษตั้งแต่สิ่งแวดล้อมจังซั่น <laughs> บ่เคยโทษเจ้าของดอกครับ คนสิจนน่ะนะครับ มันเป็นจังซั่น นะ ต่อมานะครับ คนสิจนนี่ สนใจแต่เรื่องผู้อื่น พี่น้อง สนใจตั้งแต่เรื่องผู้อื่น นะกินข้าวโตโสความเพิ่น <laughs> เป็นจังซั่น เสียเวลาที่มือเสือ นะครับ ถึงเวลาก็หาข้าวมาสู่กันกิน บ่ซั่นก็ไปกินบ้านไผบ้านมัน นั่นล่ะครับคนที่จนสนใจแต่เรื่องผู้อื่น เสียเวลาที่มือซื้อแต่ละมื้อ ต่อมาครับบ้านนี้ คนสิจนนี่ ไปรับจ้างมา ได้มาแหน่นะครับก็เศร้าเด้ครับ <laughs> คนสิจนนี่ ไปรับจ้างมาแหน่ก็เศร้า <laughs> กินไป นะครับบ่พอซื้อก็ซื้อบ่ฮู้จักเก็บแล้ว <laughs> ถึงเวลาค่อยไปหารับจ้างอีก <laughs> เขาเอื้อนตำข้าวสารกอกหม้อ <laughs> นั่นแหละครับ คนสิจนนะครับ บ้านนี้ คนสิจนบ้านนี้ครับ อ่อนซ้อนนะครับอ่อนซ้อนแต่ผู้อื่น ปาดเพิ่นคือรวยแท้น้อ นะครับเพิ่นคือมีรถงามแท้น้อนะครับเป็นจังซั่นครับ เพิ่นคือมีหน้าที่ดีแท้น้อจังซั่นอ่อนซ้อนแต่ผู้อื่น นะแต่ว่าบ้านนี้ บ่เจ้าของบ่ปฏิบัติได้บ้านนี่อ่อนซ้อนแต่ผู้อื่นนะครับ นะ นี่แหละครับอ่อนซ้อนผู้อื่น แต่ว่าข่อยก็คือเก่าล่ะ <laughs> บ่ว่าเช่นเพิ่นคือรวยแท้น้อเพิ่นเฮ็ดจังไดสิเฮ็ดคือเพิ่น กะนาจังซี่บ่มีเด้อครับนี่ นั่นล่ะ คือคนสิจน <laughs> ต่อมาครับ บ่ยอมรับแล้วการเปลี่ยนแปลงบ่มีการปรับตัวแล้วพี่น้อง บ่มีการปรับตัวหยังแล้ว นาหลายๆจังซี่ก็ได้ข้าวน้อยๆ เฮ็ดพอแล้วซื่อๆ โอ้ย เฮ็ดพอได้ค่า เก็บเกี่ยวซื่อๆ จักมันสิได้บ่ได้ น้ำก็บ่ไปเบิ่งนะ ฮั่วไปแต่มื้อเหิงบ่ <laughs> นั่นล่ะครับ คนสิจน บ่ยอมปรับตัวดอกนะครับ นะ แม่นนาติดกันเพิ่นได้ข้าวหลายก็คือเก่าหั่นล่ะนะครับ บ่ยอมปรับตัว นี่ คนสิจนเด้ครับ <laughs> ต่อมาบัดนี้ครับ คนสิจนบาดนี้นะ มักสร้างภาพเด้ครับ พี่น้อง คนสิจนนี่มักสร้างภาพ <laughs> มักสร้างภาพจั่งใดบัดนี้ เห็นนาย ก นะครับ มีรถ เอา กูก็ไปหาเงินมาออกรถคือกันละเว้ย ตั้งๆ เงินบ่มีนะครับ นะ เงินบ่มี จักสิเอาไสส่งงวด บ่คิดละนะครับ นี่ มักแล่นนำนะครับ มักสร้างภาพ คนสิจนครับ แล้วก็จนอีหลีละบาดนี้ <laughs> เขาก็มายึดนั่นยึดนี่ละบาดนี้ <laughs> ต่อมาบาดนี้ คนสิจนอายบ่เป็นเด้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่มีความอายดอกครับ คนสิจนน่ะนะ บ่อาย อายบ่เป็นนะครับ อยู่จั่งซั่นล่ะนะครับ อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั่นล่ะ อายบ่เป็นดอกคนสิจนนะครับ นะ สุดท้ายก็คือ คนสิจน ถ้าตั้งแต่คนซอยเหลือพี่น้องเอ้ย บ่ใครซอยเหลือเจ้าของล่ะ ถ้าแต่คนซอยเหลือ โทษแท้เด้บาดนี้นะครับ โอ้ย พี่น้องรวยก็สิเป็นหยังน้อนะครับ บ่เห็นซอยเหลือดอก จั่งซั่น แม่นเพิ่นซอยเหลือ อันพี่น้องบ่บุ <laughs> นี่จั่งซั่นล่ะ โอ้ย รัฐบาลปานใดน้อสิมีโครงการตกลงมา เงินละ เงินหมื่นปานใดน้อสิได้นะครับ บัตรประชารัฐปานใดน้อสิได้ นี่ล่ะครับ นะ ถ้าตั้งแต่ญาติพี่น้องหรือรัฐบาลสิซอยครับ นะครับ เอา เฮาอยู่ในข้อที่ผมเว้ามาบ่นะครับ อันมีแหน่กะปรับปรุงเด้อครับเด้อ <laughs> มาเผาถ่านคือผมนี่ <laughs>